ทิ้งช่วงไปนานนับ สิบ ปีครับ ตั้งแต่ผลงานแอนิเมชันเต็มๆตัวล่าสุดอย่างคาเซทาชินุ ปีแห่งฝันวันแห่งรักครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เงียบยาวๆเลย ผมเห็นนะครับมีคนแซวว่าจริงๆแล้วที่สตูดิโอเว้นว่างการออกผลงานเนี่ยเป็นเพราะว่ามีใครบางคนติดสาวไทยใช่หรือเปล่า <laughs> ยังล้อเล่นนะครับ เหตุผลจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าการประกาศวางมือของเดอะแบกแห่งค่ายครับอย่างฮายาโอะมิยาสกินั่นแหละ เขาคือใครก็คือเป็นคนที่ให้กำเนิดผลงานอย่าง Spirit Away ครับปราสาทเวทมนต์ของฮาว Princess Mononoke สามเรื่องที่ผมชื่นชอบที่สุดครับ แล้วก็อีกมากมายนับไม่ถ้วน ผลงานล่าสุดของค่ายในปี สองพันสิบสาม อย่างคาเซทาชินุ ก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่ฝากไว้ก่อนจะวางมือไป ถือว่าเป็นการสูญเสียเสาหลักครั้งใหญ่ของค่ายจิบลิสตูดิโอเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับที่พูดถึงอาจารย์เขาเนี่ยก็เพราะว่าแอนิเมชันเรื่องล่าสุดเนี่ยเด็กชายกับนกกระสาก็ได้ปู่แกกลับมากำกับนั่นอีกแหละครับ ตอนนั้นเนี่ยก็พูดสนักแน่นว่าจะไม่มีอีกแล้วแหมแต่ว่าใครจะอดใจไหวครับสำหรับคนที่เข้าขั้นปรมาจารย์แล้ว ดูเหมือนว่าการวางมือนั้นจะไม่มีอยู่จริงครับ ถึงอย่างนั้นเนี่ยแกก็บอกว่าเด็กชายกับนกกระสาเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายแบบของสุดท้ายแล้วจริงๆนะ โอเคแหละครับ แต่ว่าหลังจากวางมือไปนานแล้วผลงานสุดท้ายอีกครั้งชิ้นนี้จากอาจารย์ฮายาโอะจะยังคงความยอดเยี่ยมเอาไว้ได้หรือเปล่า วันนี้ลองมาฟังความเห็นของพวกเรากันครับ กับรีวิว The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสา by mheemovie ครับ แต่ก่อนอื่นครับ พบกับชีสบอลขนมอบกรอบตัวล่าสุดจากโอพับรสชีสถึงใจ กรุบกรอบ หอมกลิ่นเนยและก็ชีสแบบคูณสองครับ ครบเลยทั้งรสเค็มหวาน ทั้งหอม ทั้งอร่อย จะกินเปล่าๆหรือว่าเติมนมสดเพิ่มความนัวก็ได้เช่นเคย อร่อยได้ง่ายๆ แค่ สิบ บาทเท่านั้นครับ ยังคงคอนเซปต์รสชาติเกินราคาอยู่เหมือนเดิม หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ พิเศษครับ เมื่อซื้อสินค้าโอพับครบ สี่ร้อย บาท สามารถส่งสลิปที่ได้จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือว่า เซเว่น Delivery มาได้ที่เพจโอพับแลกของพรีเมียมฟรีๆไปเลยครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของมาฮิโตะครับ เด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบ ผู้เติบโตขึ้นมาในช่วงสงครามพอดี แต่ด้วยความที่บ้านมีฐานะก็เลยไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายครับ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยเขากลับเสียแม่ไปในเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ผู้เป็นพ่อจึงพาเขาย้ายออกจากเมืองไปอยู่แถบชนบท ขณะที่กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวนั้น มาฮิโตะได้พบเข้ากับนกกระสาที่ท่าทีแปลกประหลาดครับวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง แล้วก็นำพาเด็กชายไปเจอกับปราสาทลึกลับ เรื่องราวพิศวงนี้คืออะไรกันแน่ สิ่งพิสดารพันลึกขนาดไหนกำลังรอมาฮิโตะอยู่ ติดตามได้ใน The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสาครับ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ถ้าคุณไม่รู้สึกว่ามันเป็น masterpiece คุณก็จะเกลียดมันไปเลยอย่างแน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งหนังที่ไม่มีตรงกลางครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าผลงานเก่าๆของจิบิดูเข้าถึงยาก สำหรับผมแล้วเนี่ย The Boy and the Heron หนักกว่าเรื่องพวกนั้นอีกครับ จริงๆแล้วผลงานของค่ายนี้เนี่ยตอนเด็กกับตอนโตเราดูแล้วความรู้สึกมันก็ต่างกันนะครับ อย่างปราสาทเวทมนต์ของฮาวเนี่ย ตอนเด็กผมดูแล้วมันสนุกสนานดี ตื่นตาตื่นใจไปหมด แต่พอมาดูตอนโตขึ้นผ่านอะไรมาเยอะ ผมกลับมองว่ามันดูซับซ้อนแล้วก็น่าหวาดหวั่นพิกลครับ Spirited Away ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ทำไมมัน dark ขนาดนี้ ทั้งๆที่ดูครั้งแรกตอนเด็กมันก็เพลินๆมากแท้ๆครับ เป็นแอนิเมชันที่ผ่านกาลเวลาได้ดีจริงๆครับ The Boy and the Heron นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในหนังเหล่านั้น แต่ทว่ามันมาในแนวทางที่ซับซ้อนมากกว่าเยอะเลยครับ หนักมือกว่าจนไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าดูแบบผ่านๆไม่คิดอะไรแล้วเนี่ยจะยังสามารถเพลิดเพลินไปกับหนังได้อยู่หรือเปล่า คือมันยังมี feel ผจญภัย มีการเดินทางตามแบบฉบับเดิมอยู่ครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยจะเน้นไปที่จิตใจของมาฮิโตะด้วย และทำให้ในหนังเนี่ยมีความ surreal ค่อนข้างสูงครับ ตั้งแต่ช่วงแรกๆของเรื่องเลย ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้แบบไม่ต้องสนบริบท ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริง หรือเป็นแค่ภาพที่ตัวเอกคิดไปเอง ดังนั้นอะไรแปลกๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เน้นเอาอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกตัวละครเป็นที่ตั้ง และที่สำคัญก็คือไม่เสียเวลาอธิบายครับ หนังจะปล่อยให้เราตีความเอาเอง แม้ว่าจะไม่ได้ยากอะไร แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ชอบดูหนังประเภทนี้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับ อันนี้บอกเอาไว้ก่อนเลย ถามตัวเองดูครับว่าเป็นคนที่ทนกับความไม่เข้าใจในหนังได้มากแค่ไหน ถ้ารู้สึกว่าทนไม่ได้เลยก็จะยากหน่อยครับ พอช่วงต้นของเด็กชายกับนกกระสาเนี่ย เหมือนเขาโยนจิ๊กซอว์ใส่เราแบบจังๆครับ มันก็จะพอเห็นเค้าลาง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ทุกอย่างดูสับสนไปหมดครับ ผมเนี่ยมีทริคง่ายๆก็คืออย่าพยายามเข้าใจอะไรทั้งนั้น ใช้ความรู้สึกตัวเอง ปล่อยวางความคิดให้หนังพาคุณไปอย่างเดียวครับ พยายามมองผ่านเลนส์ของตัวละครดู มาฮิโตะเด็ก สิบเอ็ด ขวบที่สูญเสียแม่ไปในกองไฟ ต้องย้ายมาอยู่ที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย พยายามเกาะอันนี้เอาไว้ให้แน่นครับ ช่วงท้ายหนังจะค่อยๆร้อยเรียงทุกอย่างที่ดูสับสนกลับเข้ามาเอง ขอแค่อดทนแล้วก็ไม่แตกตื่นกับเวลาที่เราไม่เข้าใจไปซะก่อนครับ แต่ว่านั่นแหละคือส่วนที่ยาก แต่ไอเปรมเนี่ยชอบอะไรแบบนี้โคตรๆครับ ส่วนผมผู้พูดเนี่ยก็คือฝั่งที่ไม่ชอบ ถ้าบอกว่าเรื่องนี้ใครชอบไอเปรมชอบผมไม่ชอบครับ แต่ก็ลองไปฟังกันว่าทำไมมันถึงชอบ มันบอกว่ามันชวนให้นึกถึงหนังในตำนานเรื่องหนึ่งอย่าง Stalker ของแอนเดรีย ทาโคสกี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยมีกลิ่นอายพอสมควรเลยนะ ทั้งรูปแบบและก็อารมณ์ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทุกอย่างเนี่ยดูพิสดารแปลกที่แปลกทางไปทั้งหมดครับ แต่ว่ามันดึงดูดมากพอที่จะพาคุณไปถึงจุดจบของมันได้ ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าจู่ๆวันหนึ่งคุณมีพลังที่สามารถเดินทางข้ามไปอย่างโลกต่างมิติได้ จะ multiverse หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งภูมิทัศน์ที่เราไปเจอเนี่ยมันแตกต่างจากโลกที่เราอยู่ครับ ไม่มีใครมานั่งอธิบายเราแน่นอนใช่ไหมครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วมันต่างจากโลกเรายังไง คุณเองหลุดเข้าไปแล้วก็มีแต่ต้องลุยต่อครับแล้วก็พยายามรับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับแม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ตาม feel การผจญภัยของมาฮิโตะในเด็กชายกับนกกระสาก็จะเป็นแบบนั้นครับและก็แน่นอนแต่ละสถานที่ในเรื่องเนี่ยมันก็ยังมีความสวยงามที่ ชวนขนลุกตามแบบฉบับของจิบลิอยู่สำหรับผมแล้วเนี่ยชอบมากๆครับหนังจะเปลี่ยน location เบื้องหลังค่อนข้างบ่อยใครที่ดูจิบลิมาเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกเอ๊ะอะไปกับทั้งเรื่องครับมัน ref มาเยอะจริงๆซึ่งผลงานเก่าๆก็ฝีมืออาจารย์เขานั่นแหละก็เลยไม่แปลกครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามของเขามานานนะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นเหมือนสวรรค์สำหรับคุณแน่นอนครับ สรุปแบบนี้แล้วกัน The Boy and the Heron ครับเป็นหนังที่แปลกช่วงต้นไปจนถึงกลางเรื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจตัวเองเลยว่าจะให้มันอยู่ฝั่งไหนครับระหว่างอะไรวะกับ Masterpiece แต่พอเข้าไปในช่วงท้ายนี่แหละครับถึงเลือกได้เด็กชายกับนกกระสาก็เป็น Masterpiece สำหรับไอเปรมครับส่วนผมเนี่ยที่เลือกก็เลือกว่ามันคือหนังอะไรวะครับดังนั้นขนาดแอดมินสองคนยังเถียงกันเลยนะครับยังชอบไม่เหมือนกันทุกคนก็ลองถามตัวเองครับซึ่งผลงานนี้เนี่ยมันทำให้ไอเปรมเชื่อว่าคราวนี้อาจารย์ฮายาโอะฝากฝังทุกอย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาและก็แนวคิดทั้งหมดบรรจุลงในหนังเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วครับ มันร้อยเรียงสวยงามลึกซึ้งน่าสนใจต้องอาศัยการตีความอยู่บ้างก็จริงแต่ว่าปลายทางที่รออยู่นั้นก็คุ้มค่าเป็นหนังที่ให้ความรู้สึกถึงการจากลาก้าวผ่านเติบโตในเรื่องเดียวกันครับการผจญภัยที่ดูพิลึกพิลั่นนั้นมันแล้วแต่คนชอบจริงๆเป็นหนังที่ให้คะแนนยากอย่างที่บอกไปครับมันจะเป็นหนังศูนย์สำหรับใครหลายๆคนหนึ่งในนั้นคือผู้พูดครับในขณะเดียวกันก็เป็นหนังร้อยเต็มสิบของใครอีกหลายคนดังนั้นหนังเรื่องนี้หมีมูฟวี่ให้ไว้ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบครับตามความชอบของไอ้เปรมแต่ว่าติดคาดแดงตามความชอบของผมที่ผมไม่ชอบครับเป็นหนังที่ดีแต่จะไม่บอกว่าเฮ้ยต้องดูนะจะไม่พูดแบบนั้นครับมันมีความเฉพาะตัวบางอย่างอยู่ลองนึกถึงหนังที่ประหลาดในปีที่แล้วอย่าง Beau is Afraid นะครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ดู เหมือนกันเลยครับแต่ว่านอกจาก Beau is Afraid แล้วเนี่ยก็ผสมรวมเข้ากับผลงานขึ้นหิ้งอย่าง Stalker ครับแค่สองอันแรกเนี่ยก็งงซ้อนงงเลยนะแต่ยังไม่หมดครับมันยังมีสุดท้ายก็คือความสวยงามลึกซึ้งเติมแต่งจินตนาการของจิบลิทุกอย่างเนี่ยปั่นออกมารวมกันแล้วก็จะได้ The Boy and the Heron พอดีพอดีครับ จะไม่บอกว่าดูง่ายแต่ก็จะไม่บอกว่าดูยากเหมือนกันแต่จะชอบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆครับเป็นหนึ่งในหนังที่แนะนำว่าต้องลองดูเอาเองครับผมคิดว่าแฟนจิบลิอันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาครับยังไงก็อยากให้ลองไปดูจะชอบไม่ชอบอีกทีหนึ่งครับ ใครที่ดูหนังตีความแล้วไม่ตกใจอันนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันลองไปหยิบจับผลงานเก่าๆของอาจารย์ฮายาโอะสักเรื่องมาดูก็ได้ครับถ้าโอเคผมว่าเรื่องนี้ก็โอเค ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่ในประเภทเหล่านี้เลย ผมว่าอาจจะยากหน่อย ไม่อยากให้เข้าไปเนี่ยแล้วรู้สึกเซ็งๆภายในโรงครับ อันนี้เนี่ยว่ากันตามตรง แม้งานภาพจะสวยงามระดับปานีตมากก็ตาม ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ ในอนาคตอาจจะมีคลิปพูดถึงเนื้อหาข้างในตามมาทีหลังครับ แต่ก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ขอให้ตัวเองเนี่ยตกตะกอนก่อนแล้วกันครับ แต่ก็เช่นเคยนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ผลงานสุดท้ายแห่งปรมาจารย์จิบิ ผู้หวนคืนจะตราตรึงใจคุณได้หรือเปล่า การเดินทางของมาฮิโตะจะไปสิ้นสุดลงที่จุดไหน พิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณเองครับ กับ The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสา แต่ก่อนจะจากกันครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้หมีมูฟวี่ด้วย พวกเราต้องการ หนึ่งล้านซับครับ อาจจะพูดซ้ำบ่อยๆ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้พวกเราไปถึงล้านซับด้วย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ